สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับครูฟ้าค่ะ
ครูกุ้งค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากสายชั้นอนุบาลปีที่ 2 นะคะ มาพบกับเราในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ หน่วยอะไรคะ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยสีสันสดใสค่ะ
สดใสเหมือนกับเราสองคนไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาไปพบกับน้องสองตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้องของเราเลยค่ะครูฟ้ามีตุ๊กตาหนูน้อยค่ะ แล้วของครูกุ้งล่ะคะ
ของครูกุ้งเป็นตุ๊กตากระต่ายน้อยค่ะ
ตุ๊กตาของพวกเราไม่ได้มีเพียงสีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามีหลายสีมากเลย การที่ตุ๊กตาของพวกเรามีหลายสีอย่างนี้เกิดจากการผสมตัวกันของแม่สีของแสงค่ะ แม่สีของแสงมีอะไรบ้างคะครูกุ้ง
สีของแสงนะคะ เกิดจากการหักเหของแสงผ่านแท่งปริซึมค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของแม่สีของแสงนะคะ เราจะนำมาใช้ในการจัดแสงสี การถ่ายรูป หรือว่าการแสดงภาพในโทรทัศน์ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอ
ใช่ค่ะ
ง
แม่สีของเรานะคะ ที่เรามักจะพบกันบ่อยๆ จะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันค่ะ แรกนะคะ คือสีแดงค่ะ
สีที่สองนะคะ
สีเหลืองค่ะ
และสีสุดท้ายสีที่สามคือสี
น้ำเงินนั่นเองค่ะ
ค่ะแม่สีประเภทที่สองนะคะ
แม่สีประเภทที่2นะคะ คือแม่สีของวัตถุธาตุค่ะ แม่สีของวัตถุธาตุนะคะ จะเป็นแม่สีที่เกิดจากการสังเคราะห์ทางเคมีทางธรรมชาติค่ะคุณครูฟ้า ของแม่สีหลักทั้ง3สีก็คือสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองค่ะ
ซึ่งเมื่อแม่สีของวัตถุธาตุนำมาผสมกันตามหลักเกณฑ์ของสีแล้ว จะทำให้เกิดวงจรสีนั่นเองค่ะ
น่าสนใจมากเลยค่ะครูฟ้าอยากไปดูการทดลองนี้แล้วอะค่ะครูกุ้ง
วันนี้ครูกุ้งก็มีการทดลองผสมสีมาให้เด็กๆได้รับชมด้วยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นพวกเราไปดูกันเลยค่ะ
I could be red, or I could be yellow, I could be blue, or I could be purple, I could be green or pink or black or white.
จากกิจกรรมตุ๊กตาแต่งตัวเมื่อสักครู่นะคะ เราก็จะสรุปได้ว่า เมื่อสีเหลืองค่ะ ต่อไปนะคะ สีแดงค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าเมื่อสีแดงกับสีเหลืองมาผสมกันกลายเป็นสีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สีส้มค่ะ งั้นเราไปเริ่มสีต่อไปได้เลยค่ะ สีที่3สีฟ้าค่ะ หรือสีน้ำเงินนั่นเอง
ทาสีน้ำเงินลงไปนะคะ จากนั้นทาสีน้ำเงินทับสีเหลืองได้สีเขียวค่ะ
นะคะ เราจะเอาสีน้ำเงินมาผสมกับสีแดงค่ะ ลี่ยนเป็นสีอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ สีม่วงค่ะ ค่ะครูกุ้ง เราก็เสร็จการทดลองกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไหนครูกุ้งโชว์ผลงานให้เด็กๆดูหน่อย สวยงามมากเลย เด็กๆทำออกมาเหมือนคุณครูไหมคะ นี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแม่สีไปใช่ไหมคะ มีสีอะไรบ้างคะทบทวนให้เด็กอีกรอบนึงค่ะ
มีสีเหลืองค่ะ สีแดง
อือฮึ
แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ
ค่ะ สีแดงกับสีเหลืองผสมกันออกมาเป็นสีอะไรคะ
สีส้มถูกต้องค่ะ
เก่งมากค่ะ แล้วสีแดงกับสีน้ำเงินล่ะคะ
สีม่วงถูกต้องค่ะ
แล้วสีน้ำเงินกับสีเหลืองล่ะคะ
สีเขียวถูกต้องค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะครูกุ้ง งั้นน้องๆของพวกเราก็ต้องเกิดจากการผสมสีของแม่สีใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เด็กๆสามารถพบสีสันอย่างนี้นะคะ ตามธรรมชาติแล้วก็สิ่งของรอบๆตัวของเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูฟ้าแล้วก็ครูกุ้งก็ขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ